เมื่อวานนี้ลาบหัวปีแต่ลงคลิปไม่ได้เนาะ พี่ยูพมิวสวัสดีค่ะ อยู่อย่างพอเพียง สวัสดีค่ะ อ๋อ อยากอยู่อย่างพอเพียงก็มาค่ะเนาะขอบคุณมากนะคะ แม่แก้วปลูกถั่วค่ะ วันนี้ชวนปลูกถั่วนะคะ วันนี้เนาะปลูกเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จแล้วเนาะตอนนี้แม่แก้วก็ได้ปลูกถั่วเสร็จแล้วร่องหนึ่งนะคะ ว่าจะปลูกอีกร่องหนึ่งแต่ว่าแดดมันร้อนเหลือเกินเนาะปลูกทั้งมันปลูกทั้งข้าวโพดปลูกทุกอย่างนะคะ ปลูกทุกอย่างที่เราอยากกินเห็นไหมคะกล้วยมันกำลังจะแก่แล้วนะเครือนะมันจะหักแล้วนะค้ำลมแรงเมื่อวานนี้ฝนมาลมแรงแรงลมแรงแล้วทีนี้ก็ จะโค่นแล้วนะมันจะหักแล้ว มันหนักเครือเนาะก็จะแบ่งเนี่ยที่แม่แก้วจะแบ่งเป็น3โซนเลย3ร่องเลยนะที่ไร่หนึ่งนะคะ ก็เรียกว่า1ไร่อยู่อย่างพอเพียงเนาะ1ไร่ไม่จนถ้าเราปลูกขยันเนาะมันจะมีฝรั่งกิมจูมีพวกกระทือพวกอะไรกินไม่หมดหรอกค่ะ มันกินผักทุกวันค่ะแม่แก้วกินผักทุกวันเนาะชอบถั่วก็ขายได้นะกำละ10 บาทเนาะกำละ10 บาทนะช่วงหน้าฝนมันก็จะเยอะหน่อยได้ให้เยอะหน่อยเนาะหน้าแล้งมันต้องฉีดยาถ้าหน้าฝนมันไม่ต้องฉีดไงแม่แก้วไม่เคยฉีดยาเลยนะก็จะทำน้ำเขาเรียกอะไรเอายาสีฟันนะคะดูตาม YouTube มาเอายาสีฟันเนาะเอามาใส่ผสมน้ำแล้วก็พ่นเนาะเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไปค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะก็คลิปนี้ก็ปลูกถั่วเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ก็จะได้มันจะเป็นไฮไลท์ไปเนาะค่ะขอบคุณค่ะเนาะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะเนาะเนี่ยค่ะมันก็จะมีเป็น3โซนขึ้นมาเนาะด้านนู้นก็ปลูกมันปลูกอะไรมันก็จะมีตะไคร้หัวข่าใบมะกรูดมีหมดค่ะเครื่องต้มยำเครื่องส้มตำหน้าหนาวแม่แก้วก็ปลูกผักทุกอย่างผักกวางตุ้งผักคะน้าผักบรอกโคลี่อยู่ตรงโซนป่ากล้วยด้านนู้นเนาะตอนนี้มันยังรกเพราะว่าเอาหญ้าให้วัวอยู่มันค่อยๆทำไปค่ะนี่ก็ค่อยๆทำแล้วมันก็จะทยอยกันไปอ่ะรกก็ไม่เป็นไรเรามีวัวกินแล้วก็มันพอมันถ่ายออกมาแล้วก็เอาขี้มันมาใส่พวกผักเนาะเอามาผสมกับดินเนี่ยค่ะ มาดูข้าวโพดแม่แก้วงามงามมันเป็นข้าวโพดสามสีนะ เป็นข้าวโพดสามสี ไปดูบวบดีกว่าเนาะไปตั้งกล้องให้ดูบวบดีกว่าเนาะ มันฝักใหญ่นะ ฝักใหญ่มากเลยนี่ไง นี่ไง เนี่ยค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะไปทำลงปลูกถั่วใหม่เดี๋ยวจะกลับมา คุยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเนาะให้เป็นกำลังใจให้แม่แก้วนะคะ บวบแม่แก้วนี่ค่ะออกละ เนี่ยปลูกแค่นี้เราก็ได้กินแล้วมัน เราไม่ได้กินทุกวันเนาะไปตำทำน้ำพริกก็ได้อะไรก็ได้เนาะ ยอดฟักทองก็เอาไปแกงเลียงแกงอะไรได้ ขอดื่มน้ำหน่อยนะคะ <laughs> เอาให้ถึงชั่วโมงนั่นแหละมันสักชั่วโมงหนึ่งเนาะไม่ร้อนหรอก เพราะเมื่อเช้าไม่ได้ขึ้นเนาะ ไล่ดูคลิปตามหาคลิปคนนู้นคนนี้แล้วก็ไปแก้เขาเรียกอะไรนะ ไปแก้ไอ ไปลบอะไรออกอะ่ะก็มีหลายอย่างอยู่ ได้มาขึ้นไลฟ์ได้ ขอบคุณทั้ง3 ล้านดวงใจกับ8เลิฟนะคะที่ยังอยู่กับแม่แก้วขอบคุณมากค่ะ ดูวิวตรงนี้ไปก่อนนะคะ และตรงนี้น่าจะได้อีกไฮไลท์หนึ่งนะ โอ้ยร้อน เดี๋ยวจะทำเป็นไฮไลท์ตรง